ก็สวัสดีนะครับ วันนี้เราจะมาดูเรื่องหุ้นกันนะครับ ตัวที่น่าซื้อที่สุดนะครับ อันนี้เป็น P พี เอฟ ดี นะครับผมเป็นหุ้นเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์นะครับผมก็ ตอนนี้น่า น่าจะเป็น ห้าสิบ ห้าสิบ นะครับผมว่าจะขึ้นหรือจะร่วงนะครับ แต่ เขาเคยร่วงลงมาแล้วนะครับ ตรงนี้เป็นสัญญาณที่ให้เราซื้อได้นะครับ แล้วก็ขึ้นมานะครับผมขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาแล้วก็ยึกยือยึกยือยึกยืออยู่พักหนึ่งครับผมนี่ แล้วก็มาอยู่ตรงที่ตรงนี้นะครับ ยังไม่ขึ้นสูงสุดนะ ผมมองว่าน่าจะไปได้ต่อแล้วผม น่าจะไปต่อได้นะครับ ตัวนี้ ก็คอยดูนะครับ แต่ก็มีแนวโน้มที่จะลงเหมือนกันนะ แต่ก็ ลองไปถือดูครับผม นี่ครับยังไม่เคยขึ้นจุดสูงสุดนะครับผม ตอนนี้เขากำลังอยู่ตัวอยู่นะครับ คือจะไปต่อหรือจะร่วงนะครับ เขากำลัง กำลังมึนกำลังมึนๆอยู่นะว่าจะไปต่อหรือจะร่วงนะครับผม แต่ผมว่ามีโอกาสที่จะขึ้นสูงนะครับผมนี่หลอดเขียวมาแล้วครับเนี่ย เนี่ยหลอดนี้จะเป็นหลอดเขียวนะครับ เอา ก็ลองไปดูกันได้นะครับผมสำหรับหุ้นตัวนี้ pf นะครับ หุ้น pf ไปแล้วนะครับผมก็ อีกตัวหนึ่งที่จะแนะนำก็เป็น cho นะครับผม นี่ครับกำลังจะขึ้นนะครับ หลังจากที่เขาลงมานี่จุดต่ำสุด กำลังจะขึ้นไปแล้วนะครับ ถึงจะเป็น ห้าสิบ ก็เถอะนะครับ แต่มีแนวโน้มที่จะขาขึ้น ที่ค่อนข้างสูงเลยนะครับหลอดเขียวก็มาแล้วนะครับ มันมีแนวโน้มที่จะพุ่งขึ้นไปถึงตรงนี้เลยนะครับผมที่ หนึ่ง บาทนะครับ ก็ลองไปพิจารณากันเอานะครับผมสำหรับ cho นะครับ ก็มาแนะนำสองตัวนี้นะครับผมอันนี้เป็นบริษัทขนส่งนะครับผม ก็ที่ขอนแก่นนะครับ เขาทำบริษัทขนส่งนะเป็นรถ รถตู้คอนเทนเนอร์อะไรประมาณนี้นะครับผมก็ลองไปศึกษากันดูนะครับ ค่อนข้างน่าสนใจนะครับสำหรับตัวนี้ แล้วก็ตัว pf นะครับผมตัวนี้ก็ค่อนข้างที่จะขึ้นไปสูงนะครับ ต้องลองดู นี่ครับ ไปไปถือกันไว้ตลาดจะเปิดแล้ว